ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงโปรดประทานชีวิตให้กับพวกเราวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความรอดของเรามีผลฟิลิปปีบทที่2ข้อ12เหตุฉะนี้พวกที่รักของข้าพเจ้าเมื่อท่านเชื่อฟังทุกเวลาฉันใดท่านทั้งหลายจงอุตส่าห์ประพฤติเพื่อให้ได้ความรอดด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นฉะนั้นมิใช่เฉพาะเมื่อข้าพเจ้าอยู่กับท่านเท่านั้นแต่จงประพฤติให้มากขึ้นในเมื่อข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยสุภาพสตรีท่านหนึ่งถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็ขอให้ผู้รับใช้พระเจ้าอธิษฐานเผื่อแล้วก็เมื่ออธิษฐานเผื่อก็ปรากฏว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์ เพราะว่าเขาเชื่อเรื่องความรอดเขาเชื่อว่าพระเจ้าทำได้เขาเชื่อว่าพระเจ้าสามารถที่จะให้เขาได้รับผลเพราะเขารอดความรอดมีเหตุให้ผลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องการยกบาปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัศจรรย์หมายสำคัญที่เกิดขึ้นแม้ว่าเราจะมีโรคภัยไข้เจ็บ นะคะแม้ว่าเราจะมีปัญหามีเรื่องที่ทุกข์ใจไม่สบายใจแต่ความรอดของเรายังมีอายุนะคะเราใช้ได้ทุกวัน เราต้องเชื่อและก็รับความรอดทุกวัน รอดไม่เพียงแต่รอดจากบาปนะคะแต่รอดจากโรคภัยไข้เจ็บรอดจากปัญหารอดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี่คือพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้ากระทำกิจของพระองค์ผ่านความรอด ให้เราปฏิบัติเกี่ยวกับความเชื่อของเราเกี่ยวกับความรอดของเราและเราจะได้รับสิทธินั้นถ้าวันนี้ไม่หายก็จงเชื่อต่อไป ก็จงอธิษฐานทั้งส่วนตัวแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองผู้นำผู้รับใช้หรือหัวหน้าเซลล์หรือพี่น้องที่รักพระเจ้าหรือผู้เชื่อที่มีความเชื่อที่เข้มแข็งเราจะร่วมกันในการอธิษฐานเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าใช้เรา ให้เราเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเป็นภาชนะของพระเจ้าพระเจ้าจะใช้ปากของเราด้วยในการที่จะตัดก้อนเนื้อก้อนมะเร็งออกไปก็คือคำอธิษฐาน เพราะเรารอดแล้วเพราะเราเป็นผู้ปฏิบัติตามความรอด ถ้าเราไม่รอดเราก็ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เมื่อเรามีพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเราเราสามารถที่จะทำได้เราสามารถที่จะตื่นเต้นในความรอดของเราในความเชื่อของเราเพราะว่าเมื่อเราเชื่อคือเรารอดเมื่อเรารอดเราก็นำสิ่งที่เราเชื่อมาปฏิบัติได้ทุกวันนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดปรานเราประทานให้กับผู้เชื่อท้าทายนะคะท่านกำลังเจออะไรอยู่อย่าหยุดที่จะเชื่ออย่าหยุดที่จะเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อที่จะตัดความบาปตัดปัญหา ตัดโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในตัวท่านหรืออยู่กับผู้คนมากมายเพราะว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติตามความรอดเราเป็นผู้เชื่อเราเป็นคนที่เชื่ออย่างต่อเนื่องเราไม่ได้เชื่อแล้วก็หลงหายหลงผิดแล้วก็ไม่ต่อเนื่องวันนี้ใครก็แล้วแต่นะคะที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เราก็เชื่ออย่างต่อเนื่องสิทธินี้เป็นของเรา เมื่อเราพูดกับก้อนเนื้อที่อยู่ในร่างกายของเราโดยความเชื่ออย่างต่อเนื่อง นะมันจะหายไปมันจะถูกทำลายไปมันจะแฟบไปเราจะรับการรักษาเพราะว่าเรามีพระสัญญาของพระเจ้า รอยเฆี่ยนรอยแผลของพระเยซูคริสต์ทำให้เราหายดีนะคะพระเยซูถูกตรึงที่กางเขนนั้นเรารับพระเยซูเข้ามาเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะพ้นคำสาปเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับชัยชนะที่มาจากพระเจ้าในมาระโกบทที่11ข้อ23ก็บอกกับเราชัดเจนว่าความเชื่อของเรานั้นนะปฏิบัติแล้วก็เกิดผลจริงเราสามารถสั่งภูเขาแห่งปัญหาเคลื่อนไปลงทะเลให้เราเชื่อตามพระวจนะให้เราเชื่อพระคำไม่ใช่เชื่อสถานการณ์จนเราไม่กล้าสั่งปัญหาออกจนเราไม่กล้าไปต่อเราก็เต็มไปด้วยความกลัวเมื่อเราเจอปัญหาเมื่อเราเจอโรคภัยไข้เจ็บอย่าลืมนะคะทุกวันไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นทุกคนเจอปัญหาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าให้ฤทธิเดชให้ความรอดให้ความเชื่อกับเราเพื่อเราจะนำมาปฏิบัติ แล้วก็เราจะได้รับสิทธินั้นเพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอยอย่าหดหู่แม้เราเจออะไรก็แล้วแต่เชื่อต่อไปเชื่อพระคำต่อไปบางทีก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทดสอบเราก็ได้ว่าเราเชื่อจริงไหมเมื่อเราเจอปัญหา นะเราจะรู้ว่าคนนั้นเชื่อจริงหรือเปล่าจะไปต่อไหมหรือจะปฏิเสธหรือจะหันหลังให้กับพระเจ้า วันนี้ก็ขอท้าทายเรามาถูกทางแล้วค่ะแม้ว่าเราจะเจอปัญหาก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าพระเจ้าต้องการฝึกเราให้ใช้ความเชื่ออย่างต่อเนื่อง เราจะไม่เชื่อครึ่งครึ่งกลางๆแต่เราจะเชื่อจนกว่าเราจะหายดีเราเชื่อว่าพระเจ้ารักษาโรคเราเราเชื่อว่าพระเจ้าให้เรากลับสู่สภาพดีได้นี่คือความเชื่อที่เราเชื่อแล้วนำไปปฏิบัติ ฉันก็เห็นหลายคนเลยทีเดียวนะช่วงที่เขาเชื่อใหม่ๆก็เจอปัญหามากมายหรือช่วงที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อก็ยังเจออยู่แต่คนเหล่านั้นก็สัตย์ซื่อซื่อสัตย์ที่จะเดินกับพระเจ้าต่อไปนั่นคือพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับเราทำไมเรามีความเชื่ออยู่ได้ทุกวันนี้พระคุณของพระเจ้าทำงานเพราะเรามีใจทอมเพราะเราเป็นคนต่อสู้เพราะเราเป็นคนอดทน เมื่อเราอดทนเราเป็นคนที่มีความเชื่อเราเป็นคนที่ใช้การได้พระเจ้าจะโปรดปรานท่านนะคะเพราะฉะนั้นเราเจออะไรก็แล้วแต่ขอให้เราเชื่อต่อไปขอให้เราที่จะถ่อมใจฟังพระคำแล้วก็ปฏิบัติตามความรอดที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราสิ่งที่ผิดปกติก็อย่ากลัวเพราะเรามีพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะรักษาโดยความเชื่อใช้ปากของเราสั่งสิ่งที่ผิดปกติออกไปทุกวันจนกว่ามันจะหายจนกว่าเราจะรับการรักษาหายดี นี่คือความเชื่อที่เราจะต้องใช้นี่คือความรอดที่เราจะนำไปปฏิบัติก็คือใช้ความเชื่อของเราใช้ปากของเราเป่าประกาศตัดโรคภัยตัดปัญหาสั่งให้มันออกไปสโตมาภาษากรีกแปลว่าตัดออกไปมันเกี่ยวข้องกับปากของเราเป็นอาวุธคำพูดของเราที่มีการเจิมคำพูดของเราที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีความเชื่อมันคือสโตมาเป็นอาวุธที่จะตัดสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าท้อนะคะตัดทุกวัน ใช้ปากของเรานี่แหละอธิษฐานสั่งสิ่งเหล่านั้นออกทุกวันปัญหามันก็เกิดขึ้นทุกวันเราก็พูดแล้วก็สั่งมันออกทุกวันนั่นแหละอย่าท้ออย่าถอยพูดจนพูดอย่างต่อเนื่องพูดจงหายดีเพราะว่าอะไรคะเรามีมรดกก็คือเรามีพระสัญญาของพระเจ้าเรามีพระคำของพระเจ้าไงคะ ฉันก็เคยอธิษฐานเผื่อลูกพี่น้องคนหนึ่งนะเขาก็จะโทรมาบ่อยๆนะเขาก็ยังอยู่ในทีมช่องข่าวดีเรานี่แหละเขาก็จะโทรมาบ่อยๆว่าลูกมีปัญหาลูกจะฆ่าตัวตายลูกเอามีดกรีดแขนเดี๋ยวก็นำเข้าสู่โรงพยาบาลน่าสงสารฉันก็อธิษฐานเผื่อประจำประจำ อธิษฐานอธิษฐานไม่หยุดไม่หย่อนล่าสุดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเขาก็หายดีแล้วก็ไปสอบก็ได้คะแนนดีๆเราก็เรียนดีฉันก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้า โอ้ตอนที่เหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายมันเกิดขึ้นเพราะเด็กวัยรุ่นไงคะ เขาต่อสู้ไม่เป็นขอบคุณพระเจ้าที่มีพ่อแม่ที่ต่อสู้ช่วยลูกรักลูกใช้คำพูดอวยพรเขาตัดสิ่งที่ร้ายออกไปจากลูก จนเขาได้ดี อวยพรเขาทุกวันเรื่อยไปจนเขากลับสู่สภาพดีตราบใดที่พระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่เราจะรับพระพรแน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เกิดอยู่แล้วแหละแต่เราก็ต้องใช้ความรอดทุกวันเราก็ต้องใช้ความเชื่อทุกวันปฏิบัติแล้วก็เราก็จะเห็นผลเพราะฉะนั้นความรอดของเราเห็นผล อวยพรถ้ามีโรคสั่งโรคออกไปถ้ามีปัญหาก็สั่งออกไป ใช้สิทธิอำนาจทุกวันเรื่อยไปขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดประทานความรอดให้กับเราให้กับผู้เชื่อสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้ท่านใส่ใจสนใจในการอธิษฐานภาวนาพระวจนะเมื่อถึงเวลาคับขันเราก็จะเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าต่อสู้ต่อต้านสิ่งที่ร้ายๆพระคำของพระเจ้านั้นแหละเป็นดาบ ดาบพระวิญญาณที่จะต่อสู้กับศัตรูช่วยท่าน เพราะฉะนั้นอย่าหลงลืมพระวจนะ ให้เราใส่ใจสนใจอ่านไตร่ตรองตรึกตรองคร่ำครวญใคร่ครวญจนนำมาปฏิบัติได้และเราก็จะเห็นผลที่เกิดขึ้นสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเราจะรับพระพรเราจะรับคำตอบใช้ฤทธิเดชทุกวันเราเชื่อว่าฤทธิเดชของพระองค์สามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีเพียงแต่ว่าเราจะสนใจใช้ไหมแต่บางครั้งนะคะมันก็มีบททดสอบเวลาเราเจออะไรหนักๆใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะใช้ เราก็เหนื่อยมัวแต่เหนื่อยมัวแต่หดหู่มัวแต่จมปลักอยู่กับปัญหาเราก็เลยไม่ได้ใช้ฤทธิเดชมารซาตานมันก็เลยได้สอบมันก็เอาวามันก็เคลื่อนแบบสบายเลยเพราะว่าเราไม่ใช้สิทธิอำนาจเราไม่ต่อต้านพอเราเจอปัญหาบางคนก็วางมือวางไม้นะคะวางทุกสิ่งวางอาวุธวันนี้ขอท้าทายอย่าวางปฏิบัติต่อไปปฏิบัติเกี่ยวกับความเชื่อของเราเกี่ยวกับความรอดของเราเมื่อเราเชื่อเราจะเห็นผลที่เกิดขึ้นแน่นอนพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านตราบใดที่ท่านยังไม่ถูกรับขึ้นไป2เปโตรบทที่1ข้อที่3พระเจ้าได้ทรงทำทุกสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อคุณเพื่อเราเพราะว่าเราเป็นบุตรที่รักเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เรามีประสบการณ์กับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยพระเจ้าอยากจะให้สิ่งดีๆกับเราเมื่อเราปฏิบัติหน้าที่เมื่อเราปฏิบัติเรื่องความเชื่อความรอดของเราในพระคริสต์พระเจ้าจะกระทำกิจผ่านชีวิตของท่านนี่คือผู้ที่ทำให้จิตใจของเราแน่วแน่ก็คือการที่เรามั่นใจในพระคริสต์มั่นใจในพระวจนะและก็เราก็จะต่อสู้ต่อปัญหาต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆและพระพรอันยอดเยี่ยมจะมาถึงท่านเมื่อท่านแสดงออกอย่านั่งเฉยอย่านิ่งเฉยอย่าเพียงแต่คาดหวังแต่จงใช้สิทธิอำนาจเป่าประกาศถ้อยคำสั่งให้ความบาปสั่งให้ความขมขื่นสั่งให้ความโกรธความเกลียดอาฆาตแค้นพยาบาทออกจากเราด้วยตัดความเชื่อออกด้วยตัดความบาปออกด้วยเอาปากของเรานี่แหละตัด พูดสั่งมันออกไปและโรคภัยด้วยแล้วก็ปัญหาต่างๆพระคริสต์จะทำงานผ่านเราผ่านการที่เราลุกขึ้นในการใช้ความเชื่อนั่นเอง ให้เราเป็นคนรับผิดชอบ ในการปฏิบัติความรอดนั้นทำให้แผ่นดินของพระเจ้าการทำงานของพระเจ้าในชีวิตของเราปฏิบัติแล้วก็เกิดผลจริงขอให้เราที่จะปฏิบัติในเรื่องความเชื่อของเราทุกวันเรื่อยไปนะคะอย่าลืมรักษาโรคให้กับตัวเองนะคะอย่าลืมอวยพรตัวเองในเรื่องต่างๆนะคะและเราจะรับชัยชนะเราจะก้าวหน้าเรามีผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในเราไม่ต้องกลัว ปฏิเสธความเจ็บปวดปฏิเสธความเจ็บใจปฏิเสธความเจ็บป่วยปฏิเสธสิ่งที่ร้ายๆออกไปจากชีวิตของเราพระเจ้าจะใช้ปากของเราใช้ความเชื่อของเราสิ่งที่เรารับความรอดนี่แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราใช้ทุกวันเรามีอำนาจอยู่ในเราก็คือเรามีความเชื่อเรามีนะความรอดที่ปฏิบัติแล้วก็มีจริงแล้วก็เกิดผลจริงอย่าท้ออย่าถอยนะคะและพระเจ้าจะช่วยคุณแน่นอนข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรเราในเรื่องการที่เราได้รับพระคุณรับความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราทุกวันเรื่อยไปไม่ใช่ให้วันเดียวและไม่ใช่ให้ครึ่งครึ่งกลางๆแต่ให้ตลอดไปเป็นนิจเมื่อเรารับความรอดแล้วเราจะใช้เราจะครอบครองเราจะปกครองด้วยพระคำด้วยความเชื่อด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เหนือโรคภัยไข้เจ็บเหนือโรคร้ายเหนือสถานการณ์ต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาเราจะมีความเชื่อเราจะไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่กับเราสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ข้าพเจ้า
เจ้าอวยพระพรนะคะสวัสดีในเช้านี้ค่ะ
สวัสดีผู้เผยนะคะสวัสดีผู้เผยและอัครทูตขอพระเจ้าอวยพ
ได้พรค่ะ
ร เช้านี้ขอพระเจ้าและ ขอเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
พี่น้องทุกท่านนะคะ อาเมน
ขอบพระคุณพระเจ้า